สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาปล่อยสกุชชี่ไม่แท้เป็นเซตกันค่ะ ก็วันนี้มาไม่เห็นหน้านะคะ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจเซตไหนก็บอกเซตมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดนะคะ เอ่อหรือไลน์ทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมีไลน์กับเฟซทิ้งให้ข้างล่างนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เนาะ ก็อันนี้เป็นเซตที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพวกเซตเค้กนะคะ เป็นเซตเค้กทั้งหลาย ก็สามารถทักไลน์มาสอบถามตำหนิเพิ่มเติมได้ค่ะ เซตนี้นะคะ เซตละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ซื้อเป็นเซตถูกมากๆ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเซตพวกมีเดียมนะคะ อันนี้เป็นลูกท้อกับกล้วยยืดนะคะ กล้วยยืดตัวนี้ซื้อมาแพงนะคะ ซื้อมาตอนที่เขากำลังฮิตๆนะคะ ก็เซตนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เซตต่อไป อันนี้เซตที่สองอุ้ย ต่อไปเซตที่สามค่ะ อันนี้เป็นเซตที่สามนะคะ ก็จะมีเป็นพวกนี้เนาะ เซตที่สามนะคะ เซตที่สามราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันค่ะ ต่อไปเซตที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นเซตที่สี่ค่ะ เป็นพวกขนมปังค่ะ ไอ้พวกนี้เรากั้นไว้เพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะคะ อันนี้เซตที่สี่นะคะ มีประมาณนี้ เซตที่สี่ราคาเก้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเซตที่ห้าค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ เซตที่ห้าก็เก้าสิบบาทค่ะ ต่อไปเซตที่หก เซตที่หกนะคะ จะเป็นเซตโดนัทนะคะ อันนี้กระดาษเราเขียนราคาไว้เผื่อลืม อันนี้เป็นเซตโดนัททั้งหมดเลยนะคะ มีหกชิ้นค่ะ เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ มีหกชิ้นนะคะ เซตที่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เซตที่หกนะคะ ราคาเก้าสิบบาทค่ะ ต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะ โดนัทเหมือนกัน แต่ว่าเซตที่เจ็ดราคาแปดสิบบาทค่ะ ต่อไปเซตที่แปดค่ะ เซตที่แปดจะเป็นพวกบันๆนะคะ เป็นบันทั้งหลายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่แปดนะคะ ราคาเซตละเก้าสิบค่ะ ต่อไปเซตที่เก้าค่ะ เซตที่เก้าก็ราคาเก้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเซตที่สิบ โอ๊ย ทำไมนี้มันผสมกัน อันนี้เป็นเซตที่สิบนะคะ มาไม่เห็นหน้าเนาะ เพราะว่าถ้าเห็นหน้ามันก็จะนานหน่อย อันนี้นะคะมีทั้งหมดแปดชิ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกชิ้นหนึ่ง เซตนี้นะคะ ราคาเซตละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีแปดชิ้นค่ะ เซตนี้ก็ร้อยบาทเหมือนกันค่ะ มีแปดชิ้นนะคะ คุ้มมากๆ เพื่อนๆสามารถซื้อแล้วนำไปขายต่อได้เนาะ โอเค ก็วันนี้มาแบบไม่เห็นหน้า ก็ถ้าใครสนใจสกุชชี่เซตไหนหรือชิ้นไหนก็สอบถามได้ที่ไลน์ด้านล่างเลยนะคะ ก็ไลน์ milk my หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งนะคะ ก็รับ รับ เอ่อ รับ ปณ ems แล้วก็รับโอนนะคะ โอนกสิกรนะคะ ก็ที่เหลือก็สอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี หรือ Facebook ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เนาะ ก็บ๊ายบาย